คิดฮอดคิดถึงเด้อ
โดยคิดฮอดคิดถึงอ้ายเพิ่นคือกันเนาะ
โดยเช่นกันอ้ายเช่นกัน โดยโดย
ไปมากะถ้าอยาก
ฮักแพงกันคือเก่าหั้นล่ะ
แม่นฮักแพงคือเก่าแบบ ถ้ามีโอกาสได้มา
แม่น
เออเออกันนั่นแหละกันนั่นแหละ
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยบรรยากาศก็ช่วงฝนตกพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ปรอยๆก็บ่ค่อยแรงปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็เดินทางมาอ่าส่งอ้ายเพิ่นหรือว่าพี่เพิ่นเพิ่นหั้นล่ะเนาะอ่าหนุ่มไทยที่มาหาสาวลาวพ่อแม่พี่น้องก็สาวเต็มเพิ่นเนาะ โดยก็มื้อนี้ก็เพิ่นก็สิได้กลับบ้านพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลกับสาวไร่เพิ่นก็สิได้พากันไปส่งอ้ายเพิ่นอยู่คิวรถตลาดเซโนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยจั่งใดก็ไปลุ้นไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยค่อนข้างลำบากแหน่หน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเฮาก็ได้มาส่งอ้ายถึงที่ถึงบ่อนก็คือคิวรถเนาะพ่อแม่พี่น้องคิวรถเซโนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางอ้ายก็สิเดินทางแบบ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะใกล้สิฮอด
ขี่รถโดยสารลงไปฮอดสวรรค์หน่อยเนาะ
เราจะขี่รถจากไอ้เซโนนี่แหละไปลงไอ้ในเขต
อ่าคิวรถแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยโดย
ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางมุกดาหารไปได้เลย
โอ้
กลับกรุงเทพครับ
โดยโดย
ก็ทาง
ทางเพิ่นสิออกแล้วบ่อ้าย
ทางก็เที่ยงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จักหน่อยบ่โอ้
ท้ายก็ได้พอดีไปมาเป็น
ประมาณจักโมง
เดี๋ยวถ่าเบิ่งคนประมาณได้ช่วงจะขาดน้ำมัน
โอ้ทางอ้ายไปไปเป็นอยู่ทางรถเทิงรถด้วยก็ได้
ก่อนให้ผู้นั้นไปนะ
ให้อ้ายขึ้นเทิงรถพู้น
ครับ
เพราะว่าฝนตกเด้
ไปกันนะ
ขึ้นขึ้นเลย
คันว่าคอยหาคนได้เอาออก
เอาว่าเดี๋ยวกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกัน
จังได๋หารถแบบเต็มเลยอ้ายสิเมื่อได้บ่
บ่เพื่อเฮา ย่างไปหาเบิ่งรถก่อนถ้าว่ามีคนหลายแน่เฮาก็อยากส่งอ้ายเพิ่นเลยนะเพราะว่า
โดย
มีอ้ายเพิ่นผู้เดียวมันก็ ยามมันก็สิรอโลนเนาะ
โดยให้อ้ายไปเลยเนาะ ไปไปหารถทางในก็ได้ซะ
มาหลายท่านรถเนาะ
บรรยากาศพ่อพี่น้องเนาะสายทางเซโน จังไดเฮาไปหารถให้อ้ายได้บ่
ว่าว่าสิเดินทางได้เข้ารอตลาดบ่หรือว่าใดเพิ่น
จากนี้ก็เลยรอหรอกนอกคนตกเนาะ
บ่ได้รออีกเนาะ
คนตกเพราะว่า
เราได้ดอกเพราะว่ายันตกรถเนาะ
แต่จะหายาเมืองรถว่า
ตอนนั้นคือสิไป
หายามันก็ขึ้นไป
สะหวันนะเขตหรือว่าจั่งใด
บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิไปแล้วบ่เพราะว่าคือเห็นเครื่องขนของขึ้นรถหลายแท้
โดย เดี๋ยวจั่งใดก็ไปถามเบิ่งรถก่อนเด้ออ้ายเด้อ
คันได้เอาก่อนก็จากคนนั้น
โดย โดย <laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะ เด้ถามเบิ่ง
ถามมาแล้วถามมา สิออกแล้วว่าออกสวรรค์เนาะ
สิลงสวรรค์ สวรรค์
น้อย
โดย
นี่
สบายดีเด้อ
ลง
มองกำแพงแล้วบ่
เออยังรอคนเนาะ
จักหน่อยว่าซั่น ต้องรอคือเก่า
เออ
สิเฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้
นี่เราไปหานั่งคุยกันว่าที่ฝนมาตกถึงเนาะกันเขาในบ่ไปแล้วปะ
ตามมอไซค์
โอ้ยมอเตอร์ไซค์พู้นล่ะ ก็มาส่งทางอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องก็สิทางอ้ายเพิ่นก็สิหนักกระเป๋ากระเป๋าให้เพิ่นนั่งท่ารถก่อนพ่อแม่พี่น้อง
มันบอกกล้าลงแต่เนาะเราเลยแบบได้ก็ก็ได้
มาที่ตลาดเซโนพ่อแม่พี่น้อง ก็ค่อนข้างลำบากแหน่จักหน่อย
เข้าง่ายที่ตลาดเลยเนาะ
ออกมาแซ่บครับ
ใช่เหรอ
วางวางของก็ได้เด้ออ้ายอย่าว่ามันหนัก แม่นวางหั้นก็ได้
ขอช่วยคนนะเด้อโอ้ย
<laughs>
ขอต้นผลมาห้ามค่าเพิ่นพี่น้องเลย
แม่น
เนาะ
โอ้คิวแบบ
เขาก็แซ่บครับกินแซ่บ
แซ่บเนาะแบบ
เบิ้ลตั้งสองถ้วย เออสองถ้วย
แบบมันกับข้าวอยู่ฝั่งนี้กับฝั่งนั่นกับ แบบคล้ายๆกันเนาะ
โอ้ย ความแซ่บทำกันครับแต่ว่าราคาว่าทั้งนี้ถูกหลายครับพี่น้อง
ทางฝั่งลาวนี่ถูกบ่
คนที่ แม่นถูกครับเขาถูกครั้บเป็นบางอย่างนะครับเนาะเป็นบางอย่าง
โอ
แม่มันก็เป็นบางอย่างคือว่าเนี่ยเนาะ
ว่า บางอย่างกับเขายังกับเป็นบางร้านด้วยกันแหละแต่ผมมากินร้านนี้มาซื้อมาแซ่บ
แต่
ครับ
คือว่าตั้งแต่อ้ายมาพักอยู่ที่หอพักตลาดยังไม่ได้ออกไปกินกับข้าวแบบนี้บ่
ยังยังเลยครับยังมันเป็นทั้งแต่ว่าคนมันตกเนาะ
ยัง
โอ
มันตกไป้ใส่บ่ได้
ถ้าอีกอย่างอ้ายก็ยังบ่คุ้นเคยกับสถานที่แน่เนาะ
แม่นครับก็พอดีมาพี่พ่อเนี่ยแหละเนี่ยก็เออ
<laughs>
โดยโดยโดย
โดยบ่เป็นหยัง
เราเสียบอกก็เริ่มซื้อ
สาวนวล
สาวนวลเราเราก็จำสมองประจำเลย
โดย ว้า
สมองว่าจำเฮ้ยจำจำให้ได้แน่นี่เนาะ
<laughs>
จำแต่เตรียมอย่างเดียว
จำได้แต่สาวเต็มอย่างเดียวโอ้
เอ้ย จำสาวนวลแน่
โดยโดยพี่น้องเพิ่น
จำเตรียม
โดย
ก็จำแต่แฟนเพิ่นน่ะ
อย่างเดียว
โอ
เนาะแฟนอนาคต
จำแต่แฟน้
โดย ๆก็ธรรมดาเนาะ
ข้างหน้า
ครับครับ
เวลาแบบมีความรักความหยังเราก็สิแบบหลง ๆลืม
บ่
ๆ แหน่เนาะ
มันหลายช่องมันเราหลายช่อง
มีบ่ายเพิ่นก่อนสิกลับบ่อยากให้น้องเต็มนะว่าจะคันนี่ฮะ
โดย
แล้ว
โดยโดยโดย
ยัง
ก็
หยอกหยอก
ยัง
เวลาหลังจากว่าแต่งงานกันเรียบร้อยวันก็ว่าสิซื้อใบยาคันอยู่
โดย
ก็ได้ขี่เนาะอ้ายเนาะ
จะเอาใบยาคันอยู่
ก็เลยขี่ไปหันไปนี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นก็สิหาเบิ่งจะคันอยู่ดอกคันแม่นอยู่ผมเอามาได้จากไทยน่ะผมไปแก้จากคน
สิเอามาพุ่นเลยแม่นบ่
มันมันมันแก้ไหมมันเอาเสียภาษีหลาย
อันที่ว่านี่มันแบบแกะออกประกอบมาประกอบอยู่ที่ก็ได้แล้ววะแม่นบ่
อันนั้นก็ส่งมาตาม
ตามไปรษณีย์ตามรถตู้เนาะ
รถตู้ได้ ได้แม่นครับ
อืมโดยโดย
แต่ก็ได้เยอะครับพอมาถึงพี่เขาก็ให้สร้างเขาประกอบ
โอ
มันก็แบบเดียวกับจังเป็นเบียร์ก็เรื่องเขาไปเทศใส่กัน
้
โอ้ โดยโดย
แต่เขาอาจจะเสียภาษีแต่ว่าเขาไม่ได้ออกไปทางไกลมันก็บ่ได้มีปัญหาอย่างเนาะ
แม่นแม่นแม่นเฮาก็
พอเรื่องพอเรื่องกฎหมายทางทางลาวเฮานี่ส่วนมากก็จังเขามาตลาดอะเนี่ยเพิ่นบ่เข้มงวดคือจังไทยดอก
โอ
แต่เรื่อง
้
ไทยนี่เพิ่นสิเข้มงวดเรื่องรถเด้อ
อืม
เรื่องรถ
แม่นแม่น
โดย โดย
หากแต่อยู่พี่น่ะทั้งพี่กับทั้งนั้นตัวใดสะดวกง่ายกว่ากันเพิ่น
สะดวกก็ทางนี้เอ่อเรื่องเรื่องสะดวกง่ายก็คือทางนี้มันมันเป็นกันเองมันแบบเรียกว่ากฎหมายเขาเจ้าบ่บ่นั่นปานใด
บ่เคร่งครัดปานใดเนาะ
บ่เคร่งครัดปานใดแต่ว่าถ้าต้องพูดนี่มันจะเคร่งครัดเรื่องไอ้กฎหมายทั้งรถทั้งลาเลย
เออก็ถือว่า ง่าย
โอ
ใบขับจอ้กับขี่เขาจะตรวจหมดเด้
โดย
ก็คือรถฝั่งลาวไปทางไทยที่เพิ่นก็เข้มงวดแม่นบ่
มีมีใบขับขี่ไหมล่ะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีหมวกกันน็อกมีไหมล่ะ
ถ้าหมวกกันน็อกไม่มี
มีแต่หมวกกันน็อก <laughs>
หาแต่ใบขับขี่ไม่มี
ถ้าใบขับขี่ว่าถ้าใบขับขี่ว่าห้าร้อยแล้ว
โอ
โอ้
้
นั่นแหละ
หากแต่อยู่พี่ถ้าบ่มีใบขับขี่หรือว่าหยังเราก็โอ้ลมกันได้เด้แม่นถ้าไปพุ่นถ้าบ่มีใบขับขี่แม่นปรับใหม่เลยแม่นบ่
ได้ โอ้ยไม่เหลือ
ไม่เหลือเลย
แต่นั้นนะคุณก็ต้องจ่ายละห้าร้อย
โอ้โดยโดย
แม่นกฎหมายก็คือว่าแตกต่างกัน
แม่น
แต่ว่าความความรอบคอบอะไรของมันจะเยอะ
อยู่เนาะ
มาแล้วก็เพิ่นก็
มันมันก็จะมีส่วนดีส่วนเสียกัน
เฮาก็ติเพิ่นบ่ได้เนาะไอ้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย แม่น แม่น
ถ้าเขาเฮ็ดถูกแล้วถ้าเขาทำถูกเราทำถูกทุกสิ่งทุกอย่างแบบแต่ไทยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็มีปัญหาอะไรเหมือนกับผมข้ามมาเนี่ยแหละ
โดย
มันก็
โดย
โดย
ไม่มีอะไร
เพราะว่าเราทำถูกต้องนะเนาะ
ก็สะดวกสำบาย
ถ้าเราไปไทยเรามีอะไรอะไรครบทุกอย่างทุกอย่างไม่ต้องไม่ต้องไปกลัวครับ
โดย โดย โดย
สบายทุกอย่าง
<laughs> เดี๋ยวหาโทรศัพท์บ่คือจะนั่งบ่เครื่องหนึงไงเครื่องหนึง <laughs>
ครับ
นี่ก็มีเวลาเนาะก็เพื่อรถสิออกเนาะเราก็ได้มีโอ้ลมกับทางอ้ายเพิ่นน่ะก็อยู่เป็นหมู่เป็นคู่อ้ายเพิ่นแน่
ครับ
เนาะ
โดย แม่นเด้
เพราะว่ามาส่งอ้ายเพิ่นน่ะสิเมื่อก็ให้อ้ายเพิ่นอยู่แบบว้าเหว่มันก็คิดดูตนนะคิดดูตนสงสารอ้ายเพิ่นซะจ้ะ
<laughs> แม่น แต่เราก็ตั้งแต่อ้ายมาเนาะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ก็แบบมาพูดคุยลิ้นนำอ้ายอยู่
แม่น อ่า เพราะว่าอย่างก็
ตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางอ้ายเพิ่นตั้งแต่อ้ายเพิ่นข้ามมาแต่ฝั่งไทยเนาะทางสาวไร่นี่ก็ไปดินไปโอ้ไปร่มทางอ้ายเพิ่นอยู่ว่าคู่มื้อ
คุมื้อเลยแหล้วเนาะสาวไล <laughs> แม่นคุมื้อเลยตั้งแต่อ้ายมาแล้ว
ๆแล้วก็เป็นน้องฮักน้องแฟนกัน
โดยก็
โดยขอบใจเนาะอ้ายเนาะ
เฮาก็สิเป็นทางน้องฮักแล้วก็อ้ายฮักเนาะอ้ายเพิ่นเนาะ
ก็ ก็ครับ
โดย
จะมากันสองคนแล้ว
โอ้ยบ่บ่บ่
บ่บ่ถือเนาะ
บ่เฒ่าถ้ามาเห็นตอนที่
มันบ่ถือดอกอ้ายเอ้ย
ยังนะบัดสิมาไหว้ขอน้องเต็มเนาะ
ครับ
มาเบิ่งสาวไร่สิแก่กว่าอ้ายอีก
ไปยัง
แม่น
เพราะว่ามันก็
โอ้ เกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวข้าวเฮ็ดงานทำให้ดำเกี่ยวข้าวนะเนาะ
บ่แม่นหยังดอกคนเฮาควรจะบอก
คนลาวส่วนหลายน่ะอายุน้อยน้อยแต่ว่าเนื้อหนังแบบพุดโฮบหลาย
อืม น่ะ
แม่ผมผมก็เบิ่งในยูทูบแต่ละ
ขอโทษแบบเราเฮ็ดเวียกหนัก
แม่น
ช่องที่พวกเจ้าถ่ายไปโอ้สงสาร
แม่นแม่น
อืม
ผมเคยส่งผมเคยช่วยเหลือหลายๆช่องอยู่เดะ
โอ
อืม้
แต่ผมบ่ผมไม่ออกชื่อผมนะ
โดย โดย โดย
เออก็ก็ให้ให้ที่ว่าช่องที่ผมเคยบอกอยู่บ้านทางเบาเตียง
โอ้ โอ
โอ้ ส่วนหลาย้อ้ายสิเข้าทางบ่าวเตียง
แต่ผมบ่ได้ใช้หลายเนาะผมก็บ่มีเนาะผมด้วยความสงสารผมก็จะให้อยู่บางห้าร้อยบางพันจังซี้นะ
โอ
โอ้เพราะว่าช่วยเหลือเพิ่นไปเล็กน้อยๆเนาะ
้โดยโดยโดย
แม่นครับ
อิงตามที่เรามีเนาะ
เห็นตามเฮามีซั่นซะ
ก็ด้วยความสงสารเนาะผู้มันบ่มีกินมีอยากซอยเท่าใดก็ดีเบิดแล้วเนาะเนาะ
โดย
โดยแม่นๆส่ำใดก็ดีเบิดเพราะว่า
โดยโดย ส่ำน้ำมกน้ำใจเราอยากช่วยเหลือเพิ่น
แม่น เฮาได้ส่ำนี้เฮาก็อิ่มอกอิ่มใจแหละอืมเนาะ
แบ่งปันแม่น
ถ้าแม่นมีโอกาสมาเที่ยวมาได้ถึงผู้เคยเคยทางนี้ก็บ้านบ่เตียงผมรู้จักหลายเดะพวกยูทูบเจ้าว่าจะมาทุกช่องเลยเดะ
แบ่งปัน อืม แม่นๆๆมันก็
อ๋อโดย
แต่เพียงแค่เราสิกดกลับไปแหน่ซั่นว่า
อืม
โดย
<laughs> โดยแม่นๆก็มีแต่
จักว่าช่องน้องก็บ่ได้กดซ้ำบ่จักดอกชื่อก็ยังบ่รู้
บ่คือกันคือกันครับคนใดผมผมยิ่งคนใดที่มาถ่ายผมผมก็จังยิ่งติดตาม
โอ
โอ้
โดยๆอัน้นี้
เพราะว่า
โดยโดย
ก็คือกันเด้อคำ
ผมต้องมีผมในนั้นสินะต้องมีเกิดว่าผมไปก็ว่าอาจจะไปถ่ายเต็มล่ะ
โอ้
เออ
แม่นบ่ล่ะ
โดย
โดยโดยแม่น
โดย
ก็สิพอได้เบิ่งได้แยงกันอยู่
แม
อื
่
มเพราะว่าถึงอ้ายสิบ่ได้ดูแลแบบใกล้ชิดเนาะหากแต่
นแม่น
แม่
ก็ได้เบิ่งคลิปเราก็มีกำลังใจเฮ็ดงานแม่นบ่
ครับพอได้เบิ่ง พอได้เบิ่งเห็นหน้าเห็นตาได้กำลังใจ
แม
เอ่
แล้ว
นแม่น <chuckles>
อมีกำลังใจขึ้นได้เพิ่นว่าโอ
แม่นแม่น
ครับครับ
้
แบบเวลาน้องเว้านี่เว้าหั้นออกมาเนาะ
แม่น
แม่นครับ
แม่นก็
โดยแม่น
เขาก็ยังมาได้
มีกำลังใจขึ้น
ได้นั่งเบิ่งตอนเช้ายังมีแต่ยิ้มเด้
ยิ้มบ่อ้า
<laughs>
ยจ้า
ยิ้มแห้งๆอะนะ
ยิ้มแหง
ยิ้มได้เด้จักหน่อยยังน้ำ
เออมันสิเข้า
ๆงับ
รองลงเลย
มันสิเข้า
<laughs>
<laughs> โอ้ยแซวอ้ายเพิ่นค่ะพี่น้องเนาะ
เว้าเพิ่นม่วนครับพี่
โดย
อืมเว้าม่วนๆเพราะ
น้องเว้าเพิ่นม่วน
แม่นแม่น
ว่าการที่เราเว้าความรักความมักนี่มันก็ม่วนแบบหนึ่งเนาะอ้ายเพิ่นเนาะ
แม่น
มัน
สำหรับ
ถ้าเราสิเว้าแต่เรื่องเศร้าๆมันก็
ร่าเริง
แม่น
มันสิเฮ็ดให้เราเครียดได้แหละ
ผมว่านะผมว่ายิ่งยิ่งผู้เฒ่าอยู่พุ่นน่ะฮักผมแพงผมขนาดไหนเห็นแล้วกินแล้วยานี่บ้านอยู่ซ้ำผมทำงานอยู่นี่พุ่นน่ะเพิ่นอยู่พุ่นยังเอิ้นผมเด้
อืม
โอ้
ข้าวอยู่เลยว่า
มาจั่งซี้มาพี่ว่าจั่ง
โดยโดย
แม่นเรื่องผมไปกิน
ซี้
<chuckles>
เพิ่นฮักผมแพงผม
โดยแม่น
แม่นๆ ก็บ่แม่นว่าแต่ผู้รักเนาะแต่เราเห็นอ้ายมาลามื้อนี่เราเห็นอ้ายกลับเมือทางน้องก็ยังใจวิวๆ
แม่น
นั่นล่ะคนที่ว่าผม
เดะ สิคิดฮอดว่าซั่นนะคือสิ
แล้ว
คนที่ว่าผม
คิดฮอด
ก็สิเก็บความทรงจำนี้ไว้คลิปสุดท้าย
แม่น
เหมือนกันครับเหมือนกันอีกบ่กี่เดือนเราก็พ้อกัน
โดย
โดยแม่นจ้ะจ้ะ
ก็ให้ทางอ้ายเบิ่งเนาะแบบ
โดย
ครับ
ครั้งสุดท้าย <chuckles> เพราะว่าบรรยากาศก็ฝนตกเนาะสาวไลเนาะ
แม่นอา แม่นบรรยากาศฝนตก
ก็ค่อนข้างอ่า ลำบากอยู่พ่อแม่พี่น้อง
แม่นนี่เนาะ
ปรอยๆเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็บ่มีแบบ ถ้าว่าโทรหาทางเราแต่เช้าพู้นก็สิเอารถใหญ่มารับมาส่งอ้ายได้เนาะ
แม่น แม่น
แต่ทางเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์รถจักรนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นครับ ผมก็กะว่าช่วงบ่ายผมจะออกพอดีกันบ่ให้ไปอยู่สะหวันนะเขตแหน่แล้วก็ไปถึงข้ามด่านไปมุกดาหารแหน่มันก็สิอยู่ตรงประมาณบางหกโมงแลงพอดี
โอ
อื้ ม
ระยะแลงบ่ระยะ
โดย
เดี๋ยวแล้วย่าผมจะซื้อตั๋วกลับเพราะว่าถ้าไปนั่งอยู่โดนก็เสียเวลาคือเก่า
แม่นมันก็เสียเวลาเวลาเฮา
แม่นครับ
และอีกอย่างทางอ้ายก็มาตัวผู้เดียวแน่เนาะแล้วก็บ่มีหมู่คุยแน่นะ
แม
อาจจะไปนั่ง่
น
นั่งเดี๋ยวโทรศัพท์ที่ไหนก็
<laughs> ก็นั่งนี่โทรศัพท์เนี่ยเนาะ
<chuckles>
ครับ
ว่าหันก็เบิ่งคลิปน้องเต็มมาแล้วเนาะแม่นบ่
โดยโดย <chuckles>
<laughs> เออเลยพี่น้องเนาะ
โดย
ครับผม
อ่าสิบ่แบบบ่ซื้อของจากทางลาวไปฝากแม่นำบ่นี่
ผมไม่ได้ไปหาแม่
บ่ได้ไปหาแม่
ผมต้องเข้ามาทำงาน
ก็คือกลับเมื่อแล้วเข้าบ่อนที่ทำงานเลยโอ
แม่นครับ
โอ
ก็นอก้จากว่ามาจาก
้
มาสิมาอีกเทื่อนึงก็บ่ได้ไปหาแม่เด้มีแต่เดี๋ยวพูดคุยกับพ่อว่า ราคาเท่านี้ค่าโอ้บ่ราคาค่าดอกเท่านี้ ผมก็นั่งคุยแล้ววางมาว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โดย
แล้วก็มือผมสิมาแต่ง ผมมากับสาวติดอีกนึงก็ ก็จังสิขับรถขับรถลงไปบ้าน เอารถไป
อ๋อ
โดย
จอดไว้บ้านก็จังสิมาประตูอีกทีนึง
อันที่ทำงานอ้ายเพิ่นกับบอนบ้านที่แม่พักอยู่นี่ไกลกันบ่
ก็โอ้ยไกลประมาณนั่งรถก็เจ็ดชั่วโมง
ไกลบ่ โอ้โดยโดย
เจ็ดชั่วโมง
อันที่บ่อนทำงานอ้ายเพิ่นนี่มันอยู่สมุทรปอันอยู่อัน
หกชั่วโมง อยู่เขตอุตสาหกรรม
เขตอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม
โอ้อุตสาหกรรมเนาะแบบบ่อนบ่อนอ้ายเพิ่นที่ว่าว่าหมู่บ้านบ้านอ้ายเพิ่นอยู่นี่บ่ได้อยู่หันแม่นบ่อันบ่อน
บ่บ้านแท้ผมอยู่ แต่ว่าเอ่อ
เออ อยู่ไกลกัน
บ้านแม่ผมอยู่ขอนแก่นแต่ผมทำงานอยู่สมุทรปราการกรุงเทพ
อ่า อยู่สมุทรปราการเนาะ อันแฟนเว้าก็ก็แฟนเนาะแฟนน้องได้นี่ก็เคยอยู่หันแต่ก่อนนะ
ครับ
เคยทำงานอยู่หันหลายปีแล้ว
ครับ
เพิ่นไปทำงานเนาะแฟนน้องได้ไปทำงานตั้งแต่เพิ่นอายุสิบสามปีตอนอายุยี่สิบปลายปีไหม
ครับโอ้
เพิ่นอยู่หันนะ
ผมจะ
อยู่นั่นแหละเพิ่นก็
ตั้งแต่ที่ยี่สาวเต็มมาเฮ็ดงานอยู่บางที่เนี่ย
แม่น
ถามแล้ว
น้องเพิ่นเฮ็ดงานอยู่บางที่น้องเต็ม
เออแม่ใกล้ๆกันเลยอ่ะ
โอ
ทำงานเป็นแม่บ้าน้เพิ่นน่ะ
แม่ใกล้ๆกันเลยแหละ
อ่านั่นแหละหากเพิ่นก็ว่าลงไปอิหยังลงไปอยู่นำพี่สาวอิหยังเพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่า
บ่เห็นกันเนาะ <chuckles> อืม
นี่จาก จากบางที่มาหาที่ผมทำงานน่ะก็สมมติว่านะห่างขนาดนั้นก็ประมาณตีไปตีไปสองหลัก
อื
โดย
สองหลักนั่นแหละ
มโดยโดยก็บ่ไกลเนาะ
ดีแล้ว ครับใกล้ๆ
อะไรกันเนาะเออ
เดียว
หากแต่ บ่เห็นอยู่เป็นเพื่อนให้เพิ่นก่อนเนาะ
ขนาดพี่รู้ป่ะ
โดย
พี่สาวผมอยู่สหรัฐยังดูนะ
บ่
พักน้องวานเนี่ย
โอ
โอ้
ตอนที่พี่เรียกผมอยู่บนบ้าน
้
อ๋อโดย
นั่นแหละ แล้วพี่ก็เดินผมก็เดินลงมาใช่ไหมพี่เดินไปพี่เดินไปผมเดินลงมาพอดีพี่สาวผมอยู่สหรัฐ
พี่สาวอยู่สหรัฐ
เออกำลังดูพอดีดูพอดีจำหน้าน้องได้ก็เลยทักโทรมาเลย
อ๋อ โอ
โอ้ <chuckles>
คือว่าแล้วก็ทางพี่สาวนี่ดูคลิปน้อง
โดย
ใช่ครับ
อันเต็มกับไอ้เพิ่น
แมนครับ
ก็เลยจำไอ้เพิ่นได้เพิ่นก็เลยทักมาเด่น
แมนครับ โอ้ประยุทธ์เป็นอะไรมาดังเลยนะคน
โอ้โดยโดยเนาะ
ตกพวกกันแค่
ก็มีแต่ ฝากฝากบอกเอื้อยเพิ่นนำหน่อยเด้อ
ครับ
ขอบคุณขอบใจเด้อที่รับชมคลิปเนาะ
ครับผมครับครับ
โดยแม่น
โดยก็ฝากให้ทางเอื้อยเพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้แหน่
คนทีนี้พอทีนี้พอทีนี้เขาเขาได้ดูว่าผมอยู่ในช่องนี้ช่องนี้แล้วมันก็จะ ไปหมดนะทีนี้
โอ้แม่นแม่นเพราะว่าการการดูเราเยอะมันก็เด้งไปแต่ละ
โดย โดย แม่น
แกก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้น้องเป็นคนดังแล้วเหรอ
เครื่องน่ะ <laughs> โดย
<laughs> ก็ดีใจแหน่เนาะอ้ายเนาะ
ดีใจนะ
ครับก็เลยว่า
ถ้าเพิ่นเพิ่นชมแบบนี้ก็ดีใจพ่อแม่พี่น้อง
พี่พี่เขามาทางยูทูบมาถ่ายพี่พอดีผมก็เลยมามาหาแฟนมาหาคนรู้จักคนรู้ใจแหละ
แล้วไม่ทางพี่สาวรู้ไหมว่าพี่เพิร์นเนี่ยจะมีแฟนเป็นคนลาวเนี่ย
โดย
ก็คุณหลงปากคุณออกไปแล้ว
<laughs>
ลงป่าลงไปแล้ว
โอ้โดย
หรือว่า
ความลับบ่ได้แล้วเนาะ
เออ
ไม่ไม่ไม่มีความลับแล้ว
ไม่มีความลับรับไม่ได้
แล้วพี่สาวว่าไงแฟนสวยไหม
จะไม่เห็นจะไม่ก็อาจจะไม่ได้ตอบแกคุยได้แป๊บเดียวพอดี มีแม่แม่ของไอ้ แม่ของสาวสาวแอ๋มากพอดี
โอ
ก็ได้คุยกับแม่คนนี้ต่อไปก็เลยว่าเลยบอกว่าพี่บอกว่าพี่ขอคุยสักครั้งหนึ่งเด้อ
้
เลยว่าอ่ะน้องน้องตามสบายเลย
โดยโดย อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ประมาณอยู่สิบสองโมงกว่าๆบ่ายโมงพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สองโมง
ครับ
แต่รถก็ยังเหลือ
ครับคิดว่าคิดถึงเด้อ
โอ้ยคิดฮอดคิดถึงอ้ายเพิ่นคือกันเนาะ
โดยเช่นกันอ้ายเช่นกัน
ครับ
โดยโดย
ไปมากะถ้าอยาก
ฮักแพงกันคือเก่าหั้นล่ะ
แม่นฮักแพงคือเก่าแบบ ถ้ามีโอกาสได้มาอีกก็แวะเวียนหรือว่าโทรมาดิ่นทักทายกันก็ได้
แม่นแม่น
ครับ
ถ้าว่าไล่มาอยู่ทางนี้อีกแล้วก็เนาะ
เดี๋ยวกันนะเป็นเคยนี่นะ
มาดิ้นมาหัวก็ได้เนาะ
ว่าเดี๋ยวไปส่งไอ้เพิ่นขึ้นรถกันไป
อาจารย์ขึ้นไปนั่งรถเด้อ
ไปนั่งรถบ่นั่งรถท่าเนาะ
ครับ
เพิ่นป้าเดี๋ยว
แม่นแม่นให้ไอ้เพิ่นแบบนั่งสะดวกสบายแน่เพราะว่าอ้ายทางอ้ายเพิ่นก็สิเมื่อยพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวให้ไอ้เพิ่นอยู่
ก็ไปรออยู่โดยโดย
มา สีดาเตบ้านคนหัวโหลดหัวล่า
รถข้างในสิบอกได้คือคันนี้
เออเออกันนั่นแหละกันนั่นแหละ
มาหาหน่อยเด้อขึ้นรถกันเด้อ
มีแต่ให้อ้ายเดินทางด้วยโชคปลอดภัยได้เด้อ
ครับผมครับ
โดยโดยสบายดีเด้อ
ทุกคนเลย
เออสบายดีเด้ออ้ายเด้อ
อ้ายเด้อโชค
เดี๋ยว
โชค
ดี
เจอกัน
ดีโชคดี
โดยโดยโดย
เจอกัน
เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบายโดยโดย
ส่งไอ้เพิ่นขึ้นรถ
อ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องสาวนวลกับสาวไลก็ได้มาส่งทางอ้ายเพิ่นเพิ่นถึงรถถึงล่างที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ให้ทางอ้ายเพิ่นเดินทางปลอดภัยก็ฮอดเฮือนฮอดซานฮอดหม้องฮอดบ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ที่ให้โอ้ลมและก็ อ่ายืนพูดยืนคุยกับเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี